สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาจะมาชวนทำกระทงใบมะพร้าวแบบง่ายๆกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี ใบมะพร้าว กรรไกร ต้นกล้วย แม็กเย็บกระดาษและตะปูค่ะ เราจะเริ่มทำกลีบกระทงกันก่อนนะคะ กลีบ1ชุดเราจะใช้ใบมะพร้าว2ใบค่ะ ความยาวของใบมะพร้าวประมาณ 16 เซนติเมตร พับทบกัน แล้วใช้แม็กเย็บให้ติดกันค่ะ ใบที่2เราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นนำใบมะพร้าวทั้ง2ใบมาซ้อนกัน ไล่ลำดับสูงต่ำแบบนี้นะคะ แล้วใช้แม็กเย็บให้ติดกันค่ะ นำกลีบมาติดด้านข้างของต้นกล้วย แล้วยึดด้วยตะปูให้แน่นนะคะ ติดไปเรื่อยๆจนครบรอบกระทงเลยค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะมาทำนมสาวติดข้างกระทงกันนะคะ นำก้านแข็งตรงกลางใบมะพร้าวออก แล้วนำมาติดตรงข้างกระทงลักษณะไขว้กันแบบนี้นะคะ ยึดด้วยตะปูให้แน่นนะคะ จากนั้นจับใบทั้งสองข้างไขว้กันแบบนี้นะคะ ยึดด้วยตะปูให้แน่น จะได้นมสาวแบบนี้ค่ะ ไขว้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบกระทงเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย นำดอกบานไม่รู้โรยมาติดกับตะปูหรือไม้แหลม แล้วปักลงบนกระทงให้เป็นทรงกลม เราจะปักดอกบานไม่รู้โรย2แถวด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วตกแต่งด้วยดอกไม้ที่ชอบตรงกลางกระทงได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ